ประนมมือขึ้นสองรอน ยกพระกรขึ้นกราบทูล อันไพบูลย์ระลึกถึง อันไพบูลย์ระลึกถึง กราบลงครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงคุณพระพุทธ ระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สอง ตั้งใจปองแด่พระธรรม ตั้งใจปองแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สาม ตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ ตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ ท่านใด ผู้เลื่อมใส จงตั้งใจ ทุกคนเถิด จงตั้งใจทุกคนเถิด บัดนี้เริ่มบูชา ดวงมาลา บูชาคุณ ดวงมาลาบูชา คุณ ขอบูชา แด่พระพุทธ ผู้ได้ตรัสรู้มา ผู้ได้ตรัสรู้มา ขอบูชาแด่พระธรรม ผู้ได้นำคำสอนมา ผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย ผู้ดำรงพระวินัย มาลาเอ๋ยดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ แด่พระธรรมพระสงฆ์พร้อม แด่พระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ พร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอกุศลบุญส่วนนี้ จงเกิดมี แก่ข้าเถิด จงเกิดมีแก่ข้า เถิด อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา ตุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะส สห ปัญจ ศีลา นิยา จา ตาติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมา ธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ครับต่อไปเรียนเชิญ ช่างสัญญาอนุวงศ์นะครับผมจุดธูปเทียนบูชาธรรมนะครับผม จุดเทียนบูชาธรรมครับ ครับผมวันนี้เป็นแปดค่ำนะครับเราใช้อัฐมิโขนะครับผม อาทามิโข อายังทานิ ยา ตัสสะ อาสะ อา ทามิ กา ลาพุทเท นะปัญญา ตา สัทธัมมาสวนา สิเม อาทานิโค อายันทา นิ ยาสัมปันตา อภิราคิตา เตนายังปริสา ธัมมัง โสตุงอิทัสสมา คตา สาธุอโย ภิกขุสังโฆ กาโรตุ ธัมมเทศนา อายัญจะปริสา สัมปา อาทิภะคะวา สุนา ตุตัง พรหมา จาโรกา ทิปติ สหังปติ ตังอัญชลียัง ทิวารังอายาจาคา สันติทสันตา ปาราชา คชาติกา เตเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะสัง ท้าวสหันบริพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิสักดา ว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหันนมัสการ ประดิษฐานในที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระศาสดา ขอพรอันประเสริฐ วรเลิศมโหฬาร โปรดสารในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมพระ สู่ธรรมะ อันรู้จริง โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดานี้ สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาปานัง อะหะระณังสุขังติติ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระครูวิชัยธรรมโกศล เจ้าอาวาสวัดศรีพนมมาศ เจ้าคณะตำบลนางเศร้า และพระนุเถรานุเถระทุกรูปที่ได้จำพรรษา ในอาวาสวัดศรีพรหมมาศแห่งนี้ ขอเจริญศีลเจริญธรรมแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่มีจิตมีใจใฝ่ ทางพระพุทธศาสนา บำรุงไว้ซึ่งทางพระพุทธศาสนาของเรา ให้สืบต่อไปถึงลูกถึงหลาน วันนี้เป็นวันสมณะ อีกวันหนึ่งเป็นวัน ศีลแรกก็ว่าได้ ของใน พรรษานี้ ขอโยมเอามือลงนะนั่งสบายๆนะ ลืม วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง บาป การไม่ทำบาปนำสุขมาให้ ขึ้นชื่อว่าการไม่ทำบาป คือความ ชั่วทั้งหลาย นำความสุข มาให้คำว่าบาป ในที่นี้ ได้แก่ อกุศลธรรม ของทั้งหลายอันจะเกิดแต่ ทวาร จำแนกออกโดย เป็นอาการต่างๆได้แก่กายทุจริตสามอย่างคือ การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม วจีกรรมทุจริต สี่อย่างคือ การพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบการพูด